เอ๊ะใครน่ะหน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน เอ๊ะนั่นมันคุณภูผานี่นา ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำไงต่อไป คุณภูผามากับฉันนี่มา ดูท่าทางจะตื่นยากซะด้วยสิ เสร็จฉันแหละคุณภูผา ในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริง นางพิมพ์ชนกในที่สุดฉันก็แย่งคนที่แกรักได้แล้ว หลับไปแบบนี้แหละดีแล้ว นี่พิมพ์ชนกเธอมาบ้านฉันหน่อยสิ เสร็จฉันแหละคุณภูผา นั่นไงนางพิมพ์ชนกแกมาแล้ว รีบจัดท่าก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งตื่นนะภูผา เอนี่ชมพูให้เรามาที่ทำไมเนี่ย คุณภูผาทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้ นี่ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงและคุณมานอนกับผมได้ไงชมพู นี่คุณไม่รักฉันแล้วใช่ไหมคุณภูผา พิมพ์ชนกกลับมาก่อน ทำไมเขาถึงทำแบบนี้แล้วคนนั้นก็เป็นเพื่อนสนิทของฉันอีก ไอ้คนใจร้าย พิมพ์ชนกคุณกลับมาก่อน พิมพ์ชนกผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉันได้ฉันจะไม่แต่งงานกับคุณแล้วคุณภูผา ทั้งที่เราก็คบกันมาตั้งหลายปีทำไมเขาถึงกล้าทำกับเราแบบนี้ ถึงพิมพ์ชนกเขาจะไม่แต่งงานกับคุณแต่คุณก็ต้องรับผิดชอบเรื่องของฉันนะ คุณมันก็แค่ผู้หญิงที่คิดจะทรยศเพื่อนแค่นั้นเองชมพู ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้คะคุณภูผา แต่ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบเรื่องของฉันอยู่ดี ก็คือคุณต้องแต่งงานกับฉัน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้ ทำไมลูกกลับมาแล้วลูกร้องไห้แบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นหรอพิมพ์ชนก คุณภูผาเขาไม่รักหนูแล้วค่ะแม่ เขาทิ้งหนูไปหาคนอื่น นั่นก็คือเพื่อนหนู ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ได้คะแม่ หนูคงต้องทำไงดีคะ หนูถึงจะลืมเขาได้ โถลูกของแม่ งั้นเราคงต้องไปต่างประเทศแล้วแหละ เผื่อลูกจะลืมเขาคนนั้นได้นะพิมพ์ชนก ตกลงค่ะแม่ หนูจะไปต่างประเทศ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ที่เราก็จะได้แต่งงานกับพิมพ์ชนกแล้วแท้ๆ ลูก เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมกลับบ้านมาถึงร้องไห้แบบนี้ แม่ใจคอไม่ค่อยดีเลย เพราะว่าผมเมา และทำไมผมถึงไปนอนกับชมพูแบบนั้น ผมก็ไม่รู้ แล้วพิมพ์ชนกก็ไม่แต่งงานกับผม ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับคุณแม่มันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกผมจะแก้แค้นแทนแม่เพราะพิมพ์ชนกเป็นเด็กในวันนั้น แต่ผมอยู่กับพิมพ์ชนก ผมก็เริ่มรักพิมพ์ชนกมากขึ้น เรื่องราวตอนนั้นแม่ไม่ถือสาหรอกลูก เพราะมันเป็นอดีตตอนนี้ แม่สงสารลูกเหลือเกิน
ตอนนี้สองแม่ลูกก็กำลังใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ
เสร็จงานพิธีแค่นี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ นี่คุณจะไปไหนนะคุณภูผากลับมาก่อน ทำไมคุณถึงจัดงานแต่งของเราแค่นี้ล่ะคะ แขกก็ไม่มีสักคน คุณคิดว่าผมอยากแต่งงานกับคุณมากหรือไง อันที่ผมแต่งงานกับคุณ มันก็เพราะความจำเป็นล้วนๆ คุณภูผาทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ อันที่คุณทำแบบนี้กับฉัน มันก็เพราะนางพิมพ์ชนกใช่ไหม ฉันเกลียดแกนางพิมพ์ชนก ถ้าแกกลับมาเมื่อไหร่ฉันจะฆ่าแก ฉันคงลืมคุณไม่ได้แหละคุณภูผา เพราะฉันรักคุณ ภูผาคะ คุณอยู่ที่ไหนคะ ฉันกลับมาแล้วค่ะ นี่คุณอยู่ที่ไหนคะ ฉันหาจนทั่วบ้านแล้วเนี่ย คุณภูผา นี่เวลาก็ผ่านมานานแล้วนะคะ ทำไมคุณยังไม่ลืมเรื่องของนางพิมพ์ชนกอีก